มีที่ฉีดลูกโป่งอยู่
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ โอ้
มา
บริเวณนะคะที่จัดงานปีใหม่นะคะ
หาอะไร
มัดมัดเพื่อที่แล้วมันมัดแจนี่บอก
ใช่เหรอ
มันพันมันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่มุมเดียว
ตัดเอาอ้วนไม่มีใกล้ๆบอก มันไม่ต้องตัดนะพี่พี่แบบนี้
ยาว
พันขา
เอาสุดเลย ก็บดึงอ้อมไปพุ่น
ดึงไปฝั่งโน้นบ้างก็ได้นะ
เริ่มเริ่มจะเป็นระวงแล้ว
เวทีบ่ ฮะ
ลานลำวง
โอ้นางรำนี่เตรียมแล้วเนาะมีรำวงอะเนาะ
ลานรำวงนะ
หนาวกับบ่หนาวแหละติ
ลูกโป่งก็มัดแล้วนะ
มันดังติ้งนิ่งแหละม้วนๆหน่อย
จับมันม้วนๆหน่อย
ใช่ผิวๆหน่อยน่ะ
สวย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 ที่นี่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุงจะเปิด
เอาไล่สดบ่
อ้าวไม่มีใครไล่
แสดงสดวาเลนไทน์ลูกทุ่งวาเลนไทน์
เอา
อันนี้ดึงออกไปหน่อยนะครับอันนี้
จ้ะมามามา
เอา เอา
ขอบคุณมากนะครับ
เปิดเพลงบ่บาทนี่
นายกนะครับจำนงมะลิอ่องนะครับแล้วก็กำนันลูกปลาด้วยนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมสนุกอ่ะมาร่วมสนุกมาร่วมงานกันนะครับวันนี้นะครับก็ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยด้วยจริงๆนะครับขอบคุณทีมงานวิดีโอนะครับขอบคุณหนึ่งดีไซน์นะครับขอบคุณจอ แอล อี ดี จากทิปด้วยนะครับ
เว ทีรำวงนะ
ขอบคุณเพื่อนๆเพื่อนๆอปวนะครับรุ่น สามทับสองนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแก๊งพี่ๆตลาดด้วยที่มานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เราก็ปรบมือดังๆ
ไปทางใด
ครับเป็นเสียงหล่อๆจาก
สวัสดีโอ้
ณตอนนี้เป็นผู้บริหารวงเรียบร้อยเห็นจาก
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าจังใดล่ะ
ใช่ใช่
โทรศัพท์คอยคือเป็นหยัง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ที่ยาสาเปิด
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบเลย ฮัลโหลเจ๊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 ฮัลโหล
มีเจาะเจาะมีเจ๊เจ๊ เออ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลฮัลโหล
อ้าวมาแล้วน้ำแข็ง
ปีใหม่ของเราวันนี้ปีนี้โอ้โห ลำวงกลางทุ่งทุกคน
รำวงโต้ลมหนาวนะคะ
อ้าวที่ไหนอีกอ่ะ ไปดีกว่าทุกคน
ที่มันกลั่นมาจากพวกลึกของจิตใจ
ลูกโป่งอ่า
ที่อยู่ด้านล่างณสถานที่แห่งนี้ปรบมือดังๆให้คุณวัฒนยา
บ่มีมองส่งน้ำแข็ง
ครับโอเคครับรู้สึกนะครับเชิญครับเชิญ
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะคะที่มาร่วมงานบวช
ผู้มีเกียรติบ่ <laughs> จิโกผู้มีเกียรติบ่นี่
ขอบคุณมากค่ะ
ยินนี้มานะพี่นะกระชับและก็ได้ใจความนะก็สามครับ นะครับมันครอบคลุมไปได้ทั่วทั้งจักรวาลเลย
เขาบอกให้ตบมือกับตบมือบอก
นะครับมันเป็นอะไรที่นะครับมากด้วยความหมายสื่อยังไงก็ไม่มีวันคนอาจจะไม่ต้องสาธยายมากมายจนเกินไปขอบคุณครับขอบคุณค่ะมันมากด้วยความหมายมันมากด้วยความรู้สึกดีๆที่จะสื่อถึงท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพที่อยู่ด้านล่างเอาละต่อไปพระเอกของงานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกว่าจะมาถึงวันนี้เรียนจบรับราชการทหารเกณฑ์ใช่ไหมเป็นทหารเกณฑ์ด้วยนะเออทบหนึ่งเอาละครับโอเคผ่านอะไรมาเยอะแน่นอนครับจากทหารเกณฑ์นะแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายและเพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตเทสเสียงเพื่อนๆกีตาร์ดังๆเสียงเพื่อนๆกีตาร์โอเคเอาครับรู้สึกยังไงบ้างครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับกีตาร์เชิญ
ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มางานอุปสมบทของผมในวันนี้ครับ อะไรที่ขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยนะครับขอบคุณครับ
ครับปรบมือดังๆให้กับครอบครัวสังทองและทองร่วมครับปรบมือดังๆยาวนานและต่อเนื่องเชิญสำหรับแขกท่านแรกครับเชิญ
งานปีใหม่เป็นงานอุปสมบทบ่บาทนี่
อ๋อไม่ได้เชิญโอ้ยใหม่ตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยโอเคขออนุญาตวางตรงนี้นะครับขออนุญาตวางตรงนี้นิดนิดนึงเอาละครับเดี๋ยวก็นะครับเรามาร่วมงานชาปนกิจสงของน้องโหน่งต่อนะต่อจากตรงนี้นะเห็นน้องโบแล้วเมื่อกี้อยู่ไหนน้องโบ แวบๆมายัง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วตอนสัญญาถ่ายรูปถามว่าสัญญาถ่ายรูปโบหรือถ่ายรูปนมเขาบอกว่าถ่ายนมครับพี่โอเคเข้าใจตรงกันครับประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของพิธีการบนเวทีทรงเกียรติตรงนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่เหมาะไม่สมไม่ควรในนามของผู้ดำเนิน
ใครจะเอาไปนะลม
ณโอกาสนี้ด้วย
เห็นแล้ว
เป็นอย่างสูงครับสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติสละเวลามีค่าของท่านได้กรุณาให้เกียรติ
บินหนีเลยพี่น้อง
พ่อนาคกีตาร์ในวันนี้นะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใด
เข้าป่าไปเลย
ในเรื่องของการต้อนรับตลอดจนความไม่สะดวกบางประการนะครับในนามของครอบครัวสังทองและ
ลูกโป่งหนีเข้าป่า
นะครับต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับท่านประธานท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพครับหลังจากที่ท่านได้รับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ทางคณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ต้อนรับและตอบแทนเป็นที่เรียบร้อยในนามของคณะเจ้าภาพในนามของครอบครัวสังทองมีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่อมรด้วยนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรรับเวทีนะครับในช่วงนี้นะครับขออนุญาตนะครับร่วมสนุกกับน้องนะครับถือว่าเป็นศิษย์เก่าของวาเลนไทน์นะครับ กับน้องโบซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับ
ก็เพิ่นก็เตรียมนะคะเวทีนะคะรำวงคืนนี้นะคะก็จะเป็นจัดงานปีใหม่นะคะ เอฟ ซี เนาะ ดอกไม้นะคะ บานสะพรั่งเต็มสวนเลยนะคะ นะก็กำลังจัดเตรียมสถานที่นะคะ ก็จะมีการจับฉลากกันด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะ YouTube นะแอดมินนะคะ ก็คงจะนะจับด้วยกันนะคะ ก็น่าจะมีชาวบ้านนะมาร่วมด้วยเนาะเพราะว่าเห็นมีของรางวัลใหญ่นะคะจาก พี่นางมารนะคะ เอฟ ซี เนาะน่าจะเป็นตู้เย็นเนาะที่เราเห็นในคลิปนะคะ รางวัลใหญ่นะก็จะเป็นชาวบ้านเนาะที่จะได้มาจับฉลากนะคะ โอ้ลุงเปิดเพลง อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ โอ้โห เหลืองไปทั่วเลยนะคะ นะตอนนี้ก็กำลังนะคะทำเวทีกันอยู่นะคะ เอฟ ซี เนาะ เอาใครมา มี เอฟ ซี นะคะเดินทางมานะคะ
ครั้งแรกครับพอเราไปเราได้กลิ่นเหม็นแล้วก็เลยพากันขึ้นไปเปิดห้องดู
นะ ค่ำคืนนี้ก็จะมีรำวงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เอฟ ซี มาหาลุงป้าโอ้ ใช่นะคะ เอฟ ซี เดินทางมานะคะ เวทีรำวงนะคะ
หมอมา
จะไปใส่บัตร
รางวัลใหญ่พิเศษรถไถหนึ่งคัน
<laughs> จับได้แหละครับ เป็นอยู่บ่เขาให้ครับเอาได บ่แล้วบ่ให้ผู้อื่นขับเนาะ ว้าย ขับบ่ได้ก็บ่
มีคำตอบให้เอ็มซี เอ้ครบทุกเสาแล้วนะ
หืม ครบทุกเสาแล้ว ลูกโป่ง ลูกโป่งครบทุกเสาแล้วนะ ลุงกำลังมัดต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ